ก็คือน้องชายผู้หนึ่งเนาะที่ว่าพวกเราข้ามมาแต่ฝั่งลาวมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยอยู่บ่อนที่พวกเราเฮ็ดนี่คือผู้หนึ่ง ได้ ลาออก ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เป็นทั้งมื้อที่ว่าได้รวมตัวกินข้าวกินน้ำสามัคคีนำกันแล้วก็เป็นทั้งมื้อที่ว่า ไกลๆสิได้จากกันพี่น้องเนาะก็พอดีมีทางน้องชายที่ว่ามาเฮ็ดเวียกนำกันนะพอดีเพิ่น ลาออกจากหม้องเฮ็ดงานแล้วก็มื้อนี้ก็น่าจะเป็นมื้อสุดท้ายที่ว่าสิได้อยู่นำกันนะ สบายดีสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องมวลสู่ผู้ทุกคนอีกเติมเช่นเก่าเช่นเคยนะ มื้อนี้ก็มีเรื่องที่อยากจะมาเล่าสู่บรรดาพ่อแม่พี่น้องฟังเนาะตอนนี้ก็คือ พวกเราที่เป็นคนลาวนำกันที่ข้ามมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำกันอยู่บ่อนที่พวกเราเฮ็ดเนาะตอนนี้ก็คือ หายไปคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือน้องชายผู้หนึ่งเนาะที่ว่าพวกเราข้ามมาแต่ฝั่งลาวมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยอยู่บ่อนที่พวกเราเฮ็ดนี่คือผู้หนึ่ง ได้ ลาออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ก็พอดีมื้อนี้ สิว่าแนวใดวะ เป็นทั้งมื้อที่ว่าได้รวมตัวกินข้าวกินน้ำสามัคคีนำกันแล้วก็เป็นทั้งมื้อที่ว่า ไกลๆสิได้จากกันพี่น้องเนาะก็พอดีมีทางน้องชายที่ว่ามาเฮ็ดเวียกนำกันนะพอดีเพิ่น ลาออกจากหม้องเฮ็ดงานแล้วก็มื้อนี้ก็น่าจะเป็นมื้อสุดท้ายที่ว่าสิได้อยู่นำกันนะก็เลยนี่ล่ะชวนกันเนาะมา
ไม่ใช่อันนี้เอาบ่ เวลาเขาบก ก็หงอีกละ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
แล้วก็ตำหู
ซื้อหันซื้อนี่มากินนำกันนะ
ลายเลยเด้ผักกับผัก
นี่อันนี้ก็คือน้องชายพี่น้อง แล้วก็นี่ นี่ก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินนี่ละ
เจียวเพีย
อันนี้เป็นแจ่วเพียแล้วก็อันนี้นี่เคยเห็นบ่าวเฒ่ากินอยู่เนาะ ซอยจุแม่นบ่
ไอ้น้องบอกเอาตีไปไว้นอกบ่ไปไว้นะ ไปยับเอานอก
นี่ กะ
จะได้เฮ็ดจอ
พวกเฮาเนาะเป็นคนลาวมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งพี่ก็ซ้ำกับครอบครัวเดียวกันหั่นล่ะพี่น้องเนาะ
น้ำแข็ง ว่าน้ำแข็ง
น้ำแข็งน้ำเบาดำ
มีแม่หยังก็
ไปดับว่ามาผิดที่น้ำแข็งก่อน
เอาน้ำก่อน
<laughs> ไว้ทางนี้ก็พอดีนะน้ำแข็ง
เอามา เขาเอาลงดิ
นะ มีแม่หยังก็
อ้าวเอาเนี้ยไปย่างอยู่
เฮ็ดหันเฮ็ดนี่ซอยกันเนาะ
เอาอีนี่ตื่นสมองไปสู่
โอ้ ได้สิกินเบิร์ดเลย
โอ้กินไร
เกือบ50 โลรวมกัน เป็นเดือน
ข้าวเหนียวพี่น้อง
บุญนะเด้อ
แข็ง เอาโคก
ถ้าจำบ่ผิดนี่อันที่ได้กินข้าวกินน้ำรวมตัวกันจังซี่นี่มีแต่มื้อกันมาทำอีดทำอิดพุ่นบ่
แม่
แม่น
หมูมาทำอีก เขาไล่ออกจากห้อง
มามามาลงมืออยากกินเขา
ช่วงที่ว่ามาล้มลุกคลุกคลานนำกันช่วงแรกๆเนาะพี่น้องเนาะได้กินข้าวกินน้ำนำกันนอกจากนั้นก็
อยากกินตำมะฮุ่งได้นี่ ก็ไล่ออกจากหอวะ ตัวเองอันนี้
เข้าเวียกเข้านั่นก็แต่ละคนก็คือ
จะเห็ดบาทแล้วค่ะยังบอกให้เขาอยู่เนาะจะฝืนเนาะ
แบบเวลาบ่ค่อยตรงกันก็เลยบ
ตอนเขาไล่เขาหนีเห็นไหม่
ค่อยอันนั้นแต่ว่ามื้อนี้ก็อ่ะ มื้อสุดท้ายละพอดีถึงวันหยุดของพวกเราเนาะก็เลยพากันมานี่ละนั่งเล่นนั่งกินข้าวกินน้ำนำกันนั่งโอ้นั่งลมนำกัน
คนมีความรัก
เอาละนะ
เอารถเอาเรื่องหา
ถานี่บ่ได้กินเลย
มันหาอายไม่ได้กิน
แนวอยู่แนวกินมื้อนี้ก็มีหลายแนวเลยพี่น้องนี่
อือฮึ แถบร้ายแถบร้าย
ตำบักหุ่งแล้วก็นี่ ซอยจุ อันนี้เป็น ผักกับเนาะแล้วก็ อันนี้เจ้าเพียแล้วก็ มีดีกีน้ำพี่น้องไอ้มื้อนี้
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์เนี่ยกินไปบ่อยนะแอลกอฮอล์แข้งคนน่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกินน้ำนำกัน
คือเปียกวะ
ไอ้กูกินอยู่
โอ้ยมันบ่เป็นหยังดอก
อ๋ออยู่บ้านก็กินแต่
โอ้
กินแบบ บ่อันนั้นปานนี้นะ
บ่ได้ บ่ได้ลาบเป็นก้อยนำเนาะ
เขาเจ้าบ่เฮ็
เอา
ดมัน
จักเอาดู
ตอนบ่ใหญ่ปานนี้
บ่ได้ลาบเป็นก้อยนำเนาะ น้องแม่ จะได้บ่ได้ลาบ
ส่วนหลายก็เป็นลาบเป็นก้อยนั่นล่ะ
อืม
เฮ็ดเป็นตอนน้อยแล้วก็ใส่แล้วก็น้ำเพียมันยังนี่ฮวด
คือกันละ
อยู่ได้นะครับบ่
เสือบอกว่าจ่ายกินสามเถื่อ
อืม
ไม่ได้กินจักเถื่อ โอ้มีแต่ว่าที่ทหารนี่โอ้กินกันแสบแล้ว
มาคงหยุดบ่ถือหมูจักเทื่อเลย ก็ยังไงนั่นปกติเฮาหยุดมันเขาบ่ายเนาะเดี๋ยวมันได้เข้าสา
บอมีที่สับแปลก เขาซาวอาทิตย์
บ่ห้องปกติมึงเขาสาวยามบัด หอดวันหยุดบ่ให้กู เขาบ่าย เขาสาวเขาบ่ายเลย
สลับกันได้สองคนอยู่นำกันแผนกเดียวกัน
ไฟจะเป็น เขาเศร้าช่วงวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสขึ้นบ่ายแต่ไปลงเสาร์วันจันทร์
อาทิตย์นี้นี่ยาวเลย
ก็ใช่ แม่น
<laughs> ถ้าจะพูดเลย ได้เข้านำกันมีวาง มันเดือนนี้วะได้เข้ากะบายนำกัน
บัดนี้อาทิตย์ก่อนมันบ่
ก่อนหน้านี่นี่ยากสุดสิได้เข้า
ลำหงเนาะ เพิ่งมานะ เพิ่งบ่
คันอยู่มอนี่คือสิแซ่บเนาะ
บ่ ผู้ชายเขาบ่มักให้เขากันดอกมีแต่แยกกัน ไปกาละคนสองคน
ตอนที่พวกเรามานำกันแรกๆคือมีนำกันอยู่5คนเนาะ ก็ตอนนี้ก็คือเหลือ4คนเนาะ พอดีพอเรามานำกันอยู่5คนบ่าวดำกับสาวนี่ก็คู่หนึ่งแล้วก็ กิกับบัวเนาะอันนั้นก็อีกคู่หนึ่งแล้วก็ส่วนน้องณก็คือ มาผู้เดียวอันนั้นนี่บ่มีคู่เนาะว่าเป็นโสดก็มาพอเราเฮ็ดเวียกนำกันมาได้อยู่6เดือน7เดือนเนาะพอดี7เดือนกำลังสิก้าวเข้าสู่เดือนที่8เนาะน้องณเพิ่นก็ ได้ลาออกเนาะลาออกไปเป็นที่เรียบร้อย ก็ มื้อที่น้องเพิ่นหั้นลาออกก็พวกเราก็ ไป กินข้าวกินน้ำนำกันเนาะ มื้อสุดท้ายแล้วพี่น้องที่ว่าสิได้อยู่นำกันนะเพราะว่าพวกเราอยู่นำกันมาหั้นก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านหลายๆอันหลายๆแนวมานำกัน ช่วงแรกๆที่พวกเรามาคือแบบ มีแต่พวกเรา5คน บ่ฮู้จักสิเฮ็ดแนวใดแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเนาะซึ่งอันนั้นบ่าวดำก็บ่ได้เล่าสู่บรรดาพ่อแม่พี่น้องฟังตอนที่พวกเรามาแรกๆยังบ่ทันมีที่อยู่ แล้วก็ พอดีมื้อนั้นหั้นพวกเราเข้าไปอยู่หอตัวหนึ่งเนาะอยู่ในละแวกนี้นี่ล่ะ แล้วก็เข้าไปได้หน่อยหนึ่งที่แรกเพิ่นก็ บ่ฮู้เนาะว่าพวกเราเป็นต่างด้าวบ่ฮู้ว่าพวกเราเป็นคนลาวก็ ให้เข้าไปอยู่ตกลงสิจ่ายค่าหอค่าแม่นหยังกันเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าหลังจากที่ว่าเพิ่นฮู้ว่าพวกเราเป็นต่างด้าวหลังจากที่ฮู้ว่าพวกเราเป็นคนลาว แล้ว ตอนนั้นเพิ่นก็ บ่รับเนาะ เพิ่นฮู้แล้วเพิ่นบ่รับคือแบบหอของเพิ่นหั้นสิรับเฉพาะแต่ พ่อแม่พี่น้องที่เป็นคนไทยเนาะคือแบบเพิ่นว่าถ้าหากว่าสิรับเป็นต่างด้าวคือมันจะต้องมีขั้นตอนมีแม่นหยังหลายๆอย่างนะเพิ่นก็เลย บ่รับพวกเราเนาะแล้วก็ตอนนั้นแหละเป็นช่วงที่ว่า แบบบ่ฮู้สิหันไปเบิ่งหน้าไผเลยนอกจากเอื้อยอ้ายน้องที่มานำกันหั้นน่ะเนาะ ก็ มื้อนั้นก็ก่อนสิออกจากหอเพิ่นก็คือ <laughs> หาซื้อแนวอยู่แนวกินมากินข้าวนำกันอยู่ในห้องนั่นแหละอันนั้นก็เป็นครั้งแรกที่ว่าได้กินข้าวกินน้ำร่วมกันเนาะของพวกเราทั้ง4-5คนมันก็เกิดเป็นความผูกพันอยู่นำกันมาแล้วก็ตลอดช่วงระยะเวลา6-7เดือนน่ะมีตัวใดที่พอเราพอช่วยเหลือพอ หาแม่นหยังพอแบ่งปันกันได้ก็ ຊ່ອຍເຫຼືອກັນແບ່ງປັນກັນຕະຫຼອດຊ່ວງໄລຍະ 6 ເດືອນ 7 ເดืອນ ມັນກໍກາຍເປັນຄວາມຜູກພັນ ເພາະວ່າຢູ່ພີ້ກໍທີ່ເປັນคนลาวเนาะ อยู่ບ່ອນที่พวกเราเฮ็ดเวียกก็มีแต่พวกเรา5คน มีแม่นหยังก็โอ้ลมปรึกษาแม่นหยังกันซี้นะ ก็ เกิดเป็นความผูกพันแล้วก็มาฮอด มื้อใดมื้อหนึ่งสามารถมีผู้หนึ่งที่ว่า หายไป ลาออกจากบ่อนเฮ็ดเวียกที่พวกเราเคยเฮ็ดเคย อันนั้นนำกันมา 6 เดือน 7 เดือนแล้วมันคือแบบใจหายวิวๆแนวใดก็บ่ฮู้เนาะแต่ก็ เข้าใจ น้องเพิ่นเนาะก็น้องเพิ่นก็ตัดสินใจลาออกไปเป็นที่เรียบร้อยก่อนสิลาออกก็มีอู้มีลมมีปรึกษากันเนาะก็ พวกเราก็บ่ช่างสิห้ามสิปรามบ่ช่างสิขัดสิข้องแม่นหยังอะแบบ ก็ดีใจนำน้องมันเนาะที่ว่า มีช่องทางแล้วก็ลองออกไปชอกหาโอกาสใหม่ๆเบิ่งหั้นน่ะถ้าหากว่าน้องเพิ่นไปได้ดิบได้ดีก็เฮาก็ดีมกดีใจนำหั้นน่ะมื้อวานนี้ก็หลังจากที่น้องมันออกเดินทางก็เฮาก็โทรหา ก็ ฮอดบ่อนเฮ็ดเวียกแล้วฮอดได้บ่อนพักบ่อนอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ เฮาก็บ่มีแม่นหยังที่ว่าสิหวงสินั่นแล้วเนาะ ถ้าหากว่าบ่มีบ่อนอยู่บ่อนพักแล้วไปอันนั้นนี่อู้พี่น้องมันลำบากอีหลีพวกเฮา ฮู้ว่ามันลำบากส่ำใดก็ตอนที่ว่ามาฝั่งไทยพี่ครั้งแรกหั้นล่ะเนาะคือณตอนนั้นคือพวกเฮายังโชคดีที่ว่ามีอ้ายคนไทยผู้หนึ่งที่ว่าเพิ่นอาสาเป็นธุระให้พาไปหั้นไปนี่ไปซอกบ่อนหั้นบ่อนนี่หั้นนะแต่ถ้าหากคือจั่งกรณีของน้องที่ไปผู้เดียวแล้วหากบ่มีบ่อนอยู่บ่มีบ่อนพักซี้น่ะ มันสิลำบากส่ำใดหั้นน่ะเมื่อวานนี้ก็ เนาะ เลยโทรหาน้องมันเบิ่งน้องมันก็ว่าฮอดบ่อนพักบ่อนอยู่แล้ว ก็เฮาก็สบายใจแล้วเนาะวันนั้นก็ นั่นล่ะบ่ช่างสิเว้าแนวใดต่อแล้วก็มีแต่บอกว่า โชคดีเป็นแนวใดก็มื้อหน้ามื้อในมีโอกาสก็จึงค่อยหาโอกาสนัดพบนัดเจอกันตืบนะเนาะ ก็ประมาณนั้น สำหรับเรื่องที่อยากจะมาเล่าสู่บรรดาแม่พี่น้องฟังเนาะก็มีบรรยากาศตอนที่ว่าพวกเฮา กินข้าวกินน้ำ พาข้าวสามัคคีกันอยู่น้อยหนึ่งนำมาฝากมาตอนบรรดาแม่พี่น้องก็เดี๋ยวสิเอาตัวนั้นมาให้เบิ่งให้ชมเนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้สำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปแล้วเนาะไว้พบกันใหม่ใน EP ต่อไป สบายดีก็ขอมอบขอบใจบรรดาแม่พี่น้องเนาะมดชบูทุกคนที่ว่าคอยติดตามและก็ให้กำลังใจพวกเฮาในการสู้งานอยู่ทางฝั่งไทย